กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา
ทักษะต่างๆ
เป็นความสัมพันธ์ระหว่างนะหน่วยงานสอพแล้วก็ภาคเอกชนก็เข้ามาร่วมด้วย
ตัวอย่างที่ผ่านมาล่าสุดก็คืออาคารสตงนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ ขณะนี้ทุกอย่าง ก็นะครับพร้อมแล้ว เราจะได้เข้าสู่ลำดับของพิธีการนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับทางการขอเรียนเชิญครับและขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบนเวทีด้วยนะครับสปภโดยพร้อมเพรียงกันครับเชิญครับ
คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้าจะสู้ภัยอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัย บุกบันฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใดไม่นำพาอยู่สุขเถิดประชาเหล่าของข้าจะคุ้มภัยสัญญาณดัง เมื่อใดจะพร้อมไปในทันทีสปพกทมขอสัญญาด้วยหัวใจ รักษาเกียรติวินัยยึดมั่นในคุณความดีเสียสละความสบายฝึกฝนกายใจเต็มที่เข้มแข็งสามัคคีทำหน้าที่อย่างภูมิใจเราคือสุภาพบุรุษนักผจญเพลิงอย่ามัวหลงระเริงราศรัทธาจะเสื่อมคลายอาสา ทุกคนเป็นเพื่อนกันคือเพื่อนตายยืนหยัดสู้เคียงกายมีภัย มีเรา คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัยบุกบั่นฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใดไม่นำตาอยู่สุขเถิดประชาเหล่าของข้าจะคุ้มภัยสัญญาณดัง เมื่อใดจะพร้อมไปในทันทีสปภกทมขอสัญญาด้วยหัวใจ รักษาเกียรติวินัยยึดมั่นในคุณความดีเสียสละความสบายฝึกฝนกายใจเต็มที่เข้มแข็งสามัคคีทำหน้าที่อย่างภูมิใจเราคือสุภาพบุรุษนักผจญเพลิงอย่ามัวหลงระเริงราศรัทธาอย่าเสื่อมคลายอาสาทุกคนเป็นเพื่อนกันถึงเพื่อนตายยืนหยัดสู้เคียงกายมีภัยมีเรา ระเบียบ
ครับและในลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประกอบโพคายครับท่านผู้อำนวยการกองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัยห้าสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้กล่าวรายงานครับเรียนเชิญครับ
เรียนรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชประธานในพิธี ในนามของคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัย คณะผู้บริหารสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตลอดจนมูลนิธิหรือภาคส่วนเอกชนที่เกี่ยวข้อง รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัย สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ การจัดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักดับเพลิงและกู้ภัย มีโอกาสแสดงศักยภาพในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้เป็นที่ประจักษ์ ตลอดจนได้ทบทวนเทคนิค วิธีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ ด้านงานดับเพลิงและกู้ภัย มาฝึกปฏิบัติในรูปแบบของการแข่งขันก่อให้เกิด การพัฒนาสมรรถภาพด้านร่างกายและจิตใจของนักดับเพลิงและกู้ภัย เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ผู้ร่วมภารกิจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเสมือนการจำลองสถานการณ์ภาคสนามที่เกิดภัย เพื่อรองรับสาธารณภัยที่ปัจจุบันมีแนวโน้ม เพิ่มมากขึ้น การแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยครั้งนี้มีกำหนดการแข่งขันไว้แปดประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง การแข่งขันดับเพลิงแกร่ง ประเภทที่สองการแข่งขันการใช้รถดับเพลิงขนาดเล็ก สี่คูณสี่ ประเภทที่สาม การแข่งขันทีมดับเพลิง ประเภทที่สี่ การแข่งขันทีมกู้ชีพ ประเภทที่ห้าการแข่งขันทีมลิฟต์หรือการช่วยเหลือทีมนักดับเพลิง ประเภทที่หก การแข่งขันทีมค้นหา ประเภทที่เจ็ด การแข่งขันทีมกู้ภัยประกอบบันได และ Ladder Rescue และประเภทที่แปด การแข่งขันดับเพลิงหรรษา ทั้งนี้ มีสามประเภทการแข่งขัน ได้เชิญพี่น้องกู้ภัยอาสาสมัคร และมูลนิธิร่วมแข่งขันกับชิมิตร เพื่อสานสัมพันธ์ พี่น้องกู้ภัยร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าแข่งขันตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเปิดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก่อนก่อนจะเปิดการฝึกซ้อมขอใช้โอกาสนี้ขอบพระคุณก่อนนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่ทุกคนช่วยให้ เราสามารถปฏิบัติงานได้ เร็วกว่าที่เราวางแผนไว้ แม้ว่ามันจะติดขัดขลุกขลักบ้างระหว่างทางนะคะรวมทั้งสามปีที่ผ่านมาในตำแหน่งของอาจารย์เนี่ยเรามีเหตุใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะแต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับชีวิตน้อยมากในเหตุของโดยเฉพาะอัคคีภัยที่ผ่านมา ก็ขอบคุณก่อนนะคะที่ทำให้ เมืองมันอาจจะยังไม่ได้ปลอดภัยที่สุดแต่มันปลอดภัยขึ้นจากการทำงานของพวกเราทั้งหมดดังนั้นวันนี้พอมีเจตนาคือคงเพื่อไม่ใช่จัดแข่งขันหรอกไม่ไม่ไม่คิดว่าเจตนาเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าคงทำให้มันมีบรรยากาศของการแข่งขันให้มันสนุกขึ้นให้มันรู้สึกว่าเรามีเป้าหมายของการทำให้การดำเนินงานของแต่ละทีมเนี่ยได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด บนความแม่นยำและบนความรวดเร็วอาจารย์พูดเสมอนะคะว่าสองอย่างนี้มาด้วยกันได้ยากมากคนที่ทำงานในฟิลอย่างเราถูกกำหนดให้ทำงานที่ยากจริงๆคืองานที่ต้องมีความเร็วและความแม่นยำและความถูกต้องไปพร้อมๆกันปกติคนธรรมดาทั่วไปถ้าไม่ได้รับการฝึกไม่ควรจะทำได้ เพื่อไม่ให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนี่ไม่ควรยิ่งไม่ควรจะทำได้ใหญ่หนักไปกว่านั้นไอ้ความรวดเร็วกับความแม่นยำที่อยากได้จากเราเนี่ย มีชีวิตของประชาชนและมีความปลอดภัยของทรัพย์สินเป็นเดิมพัน ยากหนักขึ้นไปกว่าเดิม มีความหนักใจแล้วก็มีผลกับการตัดสินใจของเราแต่ละครั้งดังนั้นเนี่ยการที่ ได้เห็นฉากทัศน์บ่อยๆ ไม่ว่าจะจากการปฏิบัติงานเองโดยตรงนะคะ หรือแม้แต่การฝึกซ้อมที่เราพยายามกำหนดสถานการณ์ให้เราได้มีโอกาส แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ได้มีโอกาสเจอ เงื่อนไขบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างที่เรากู้ภัย ไม่ว่าภัยนั้นจะเป็นอะไร เป็นการฝึกที่ดีทำให้เรารู้สึกว่าเราเคยผ่านการตัดสินใจแบบนั้น เราเคยผ่านวิธีการใช้ทักษะที่อาจจะเกิน limit ที่เราเคยคิดว่าเรามี ไปได้ การทำงานทีมเดี่ยว ให้มีความแม่นยำให้มีความรวดเร็ว ตัดสินใจเฉพาะหน้าได้ก็ว่ายากแล้วนะคะ การทำงานให้แต่ละทีมเข้าขากันได้เป็นอย่างดี ไม่ใช่เฉพาะในทีมตัวเอง แต่เป็นทีมข้ามทีมอันนี้สำคัญกว่า การแข่งขันวันนี้อาจเป็นการแข่งขันที่เนื้อหาโดยส่วนใหญ่ เป็นทีมที่ท่านฝึกกันมาด้วยกัน อันนั้นใช่ แม้แต่ของสปภเองก็ตาม ปกติจะเป็นทีมพื้นที่ ซึ่งก็ข้องแวะเกี่ยวข้องกันอยู่เวรมาด้วยกันค่อนข้างทุกวัน เพราะฉะนั้นก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะสอดคล้องระหว่างทีมเข้าขากันได้เป็นอย่างดี แต่อยากให้คำนึงด้วยว่าเราฝึกในทีมเดี่ยวเพื่ออะไร ปกติการประกอบทีมไม่ว่าจะเป็นทีมไหนในโลกมันก็ยากทุกทีมแหละค่ะ เวลาประกอบทีมทำงานแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีมเดี่ยว ในฐานะทีมเดี่ยวทำงานได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว และมีความเป็นมืออาชีพมากพอ การประกอบทีมกับอีกทีมหนึ่งที่มีความเป็นมืออาชีพเหมือนกัน ไม่ยากเท่าไหร่ เราอาจจะมาจากคนละทีมมาจากคนละมุม เรามีพี่ๆที่มาจากอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มีพี่ๆที่มาจากมูลนิธิ ไม่ใช่มีแต่ของสำนักป้องกันของกรุงเทพมหานครแต่เพียงอย่างเดียว แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่า Code of Conduct หรือกติกาการทำงานของเราเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเวลาเราทำงานเราต้องอยู่ในกฎกติกาเหล่านั้นร่วมกันให้ได้จริง ๆ ความยากอะ่ะบางทีมันไม่ได้เกิดจากที่เราไม่แม่นยำหรอกค่ะแต่เราไม่เร็ว ที่ไม่เร็วเพราะอะไรไอ้ทีมเดี่ยวอะเร็วค่ะ ประกอบร่างกันทีไรพังทุกรอบ เพราะเราต่างคนต่างอยากเร็วโดยไม่มองว่าขั้นตอนของการสอดคล้องระหว่างทีมที่จะทำงาน มันก่อให้เกิดขึ้นได้ยังไง ดังนั้นวันนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องการแข่งขันเพื่อให้เห็นว่าใครเก่งหรือแกร่งกว่ากันเท่านั้น สิ่งที่น่าจะได้คือการได้เห็นว่าอีกทีมหนึ่งทำงานยังไง เพราะเวลาที่เกิดเรื่องเข้าจริง ๆ อย่างน้อยที่สุด การเชื่อมระหว่างทีม การเชื่อมระหว่างโปรโตคอลหรือการเชื่อมระหว่างขั้นตอนการทำงานทั้งหมด มันคือช่องว่างของงานนะคะ ประชาชนจะเสียชีวิตหรือไม่ ความเสียหายจะหยุดได้เร็วหรือไม่ บางทีไม่ได้เกิดจากทีมใดทีมหนึ่ง แต่เกิดจากการส่งต่อของงานระหว่างทีมว่าทำได้จริง ๆ หรือเปล่า ดังนั้นการฝึกวันนี้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ การที่ท่านได้เห็นว่าแต่ละทีมทำงานยังไง หรืออาจจะเร็วกว่าท่านยังไง แข็งแกร่งกว่าท่านยังไง อย่างน้อยทำให้ท่านรู้จักกันและกันมากขึ้น ความสมัครสมานสามัคคียังไม่ใช่สิ่งสูงสุด ของการทำงานด้านนี้นะคะ ความสมัครสมานสามัคคีของท่านต้องเป็นไปอย่างที่มีประสิทธิภาพสูงสุดไม่ให้เกิดข้อตกหล่นอะไรเลย นั่นหมายความว่าการส่งทอดงานกันอย่างเป็นระบบ และเคารพในระบบบัญชาการที่เรามีร่วมกันไม่ว่าท่านเป็นหน่วยของเราหรือไม่ ดังนั้นหวังมันอย่างยิ่งว่าการแข่งขันในวันนี้ที่เป็นกีฬาที่ต้องการสร้างให้เกิดความเป็นมืออาชีพความสมัครสมานสามัคคีและเป็นการทดสอบว่าท่านฝึกทั้งสมรรถนะและความแข็งแกร่งเพื่อความแม่นยำและความรวดเร็วได้มากแค่ไหน หวังมันอย่างยิ่งว่ามันทำให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันตั้งอยู่บนที่ว่าระบบการทำงานที่เร็วที่สุดไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ใช่อยู่ๆก็กรูกันเข้ามาเป็นงานวัดงานกฐินนั่นก็ไม่ใช่ ระบบที่ทำงานสำคัญที่สุดของคนอย่างพวกเราคือระบบที่เป็นหนึ่งเดียวแล้วทำด้วยกันเหมือนกันทั้งหมดแล้วสอดคล้องกันทั้งหมด หวังว่าการฝึกซ้อมวันนี้จะพาไปเราพาเราไปถึงที่นั่นด้วย รวมทั้งขออนุญาตพูดเผื่อไปเลยถึงการฝึกซ้อมสาธารณภัยระดับสองที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ด้วย ก็อยากให้ทุกท่าน ทำงานอย่างเป็นระบบและทำงานด้วยความรวดเร็วเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเรา สุดท้ายนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันของทีมดับเพลิงซึ่งเป็นทีมฉุกเฉินโดยเฉพาะและเป็นทีมกู้ภัย อาจารย์ยังอยากให้ทุกท่านใช้ความสามารถและทักษะที่มีอยู่มองให้เห็นภัยก่อนที่จะเกิดด้วย งานที่เข้าถึงประชาชนมากที่สุดไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ช่วยตอนเขามีเรื่องค่ะ มันคือการบอกให้ได้ว่าเขามีความไม่ปลอดภัยตรงไหนอยู่และช่วยให้เขาลดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยนั้นได้ด้วย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสามารถของท่านจะถูกใช้ทั้งในเวลาปกติและเวลาที่เกิดภัย ก็ขอให้การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะปลอดภัยทุกคนไม่ให้มีอุบัติเหตุอะไรเลยแล้วก็ขอให้สนุก แล้วก็ทำความรู้จักรวมทั้งเรียนรู้ระหว่างกันให้มากขึ้นในทุกๆครั้งที่เราเจอกันก็ขออนุญาตเปิดการแข่งขันแล้วก็ขอให้สำเร็จรุ่ล่วงด้วยดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการนะครับจะขออนุญาตให้ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประธานในพิธีนะครับได้ปักธงสัญลักษณ์เปิดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังจากสามนะครับพร้อมกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ นะครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วครับสาม สอง หนึ่ง ครับและสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่บริเวณด้านล่างนะครับพร้อมกับคณะผู้บริหารของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเพื่อจะได้ครับ
นี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่ง
ไทยเลยครับภาษาไทยเลย เหมือนจะเริ่มแข่งขันแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับมันมีธงมันมีมันมีอะไรนะครับ
ครับคณะกรรมการส่งซิกมาได้นะครับ ท่านจะแข่งขันหรือเริ่มแข่งขันเวลาใดนะครับอยากจะให้เราประชาสัมพันธ์ให้นะครับ นำส่งข้อมูลได้ที่พิธีกรให้เจ้าหน้าที่เดินมาบอกเลยก็ได้นะครับ
ถึงฐานนี้เราใช้ตรงนี้ต้องใช้
โอเคฐานไต่เชือกห้าสิบเมตรนะครับ
นักกีฬาทุกคนนะครับที่ต้องให้มา
มาเลยครับเจ้าหน้าที่ นักกีฬาทุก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 สถานะเลย
ให้มา ตอนนี้ทุกฐานนะครับนักกีฬาเมื่อท่าน ท่านเข้าแข่งขันจบ จะได้ไม่มีการข้อถกเถียงกัน
ครับผม
สงสัยเป็นการต้องใช้
พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอยากจะบอกว่า ครับ มันไม่เป็นไรหรอก
คนนี้ต้อง อ๋อ
ก็ โอ้โห
สุขุม
ต้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าร้อยก็ไม่กล้า ครับผมบริษัทอะไร อาจารย์เรียกอ่ะ ก็โอ้โหแต่ว่ามองด้วยตาเนี่ยไม่เบาแล้วเนี่ยแล้วแล้วคนที่ขึ้นไปเนี่ยสูงขนาดไหนเนี่ยอาจารย์
หนึ่งน้ำหนักตัวเองเนี่ย โลกแรงโน้มถ่วงของโลก ถูกไหมเราจะต้องเอาตัวเองขึ้นไปบนระยะความสูงห้าสิบเมตรเนี่ยจะต้องไปตีลังกาข้างบนโน้น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำหนักด้วย
ผมลืมขอบคุณพี่ผม
ใครครับ
สำหรับรถพญาไทศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเนี่ยพี่ผมครับพี่
ควบคุมโดย
คนึง
พี่คำนึง
พี่คำนึง
เพชรศรี
ที่ ควบคุม ดูแลและให้ความปลอดภัยกับ
แกเริ่มถ่ายทอดแกเริ่มถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอยู่รู้แล้ว
นักกีฬา อ่าเริ่มแล้ว เนาะเป็นเรื่องธรรมชาติ
เมื่อก่อนนะก็นิ่ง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 เดี๋ยวนี้ก็เริ่มถ่ายทอดแล้ว
โอเคครับ เยี่ยมเลยเพื่อความปลอดภัยของน้องๆครับพี่
ต้องเสียใน Google บอกว่า
ครับ
ในสพประเทศไทยว่า พอจะมีแวว
ก็ แน่นอนเนาะเราก็
นี้ก็
พระโขนงศูนย์หกหนึ่งสองขยับมาเลยไหมครับ
ครับ
อ้าวยังมี อ่าอันนี้ที่ไหนไม่รู้เนี่ยแต่ทะเบียน
หรือสลับกันไม่รู้นะ
เรียกว่านักกีฬาก็แข็งแรงมากเลยนะ
เหมือนแตะมือเหมือนแตะมือ
โอ้โห
แล้วก็คุณเชือกคนละเส้น
นี่ นี่เราดูอยู่ไกลเรายังแหงขนาดนี้นะ
แต่ไอ้แหงนี่ภาษาอะไรครับแหง
ผมคนโบราณใช้คำว่าแหง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
คนรุ่นใหม่จะใช้ว่าเหนื่อย วันนี้เรียกว่ารายการช่องไทยเขาบอกว่าแหง
แหงครับ
ก็สูงมากนะ ไม่มา สมัครนะครับมารายงานตัวกับสตาฟรับที่เต็นท์ข้างรถ ไอโต้ครับรีบมานะครับเหลือเวลาอีกแค่ สิบกว่านาที
เป็นคุณผู้ชมดูรายการนี้ดับเพลิงของสาม เครียดกับเจ้านายเพื่อนต้องเครียดกับผู้เพื่อนงานวันนี้เราปล่อยปล่อยของอยู่ที่สนามกีฬาเรา นะครับ มีแข่งขันสามคนเป็นผู้ดับเพลิง นะครับคนที่หนึ่งยืนเป่าแป้งภาคเหลียงกินกล้วยน้ำอัดลมเป่าลูกโป่ง คนที่สองเป่าแป้งอ่านชื่ออ่านชื่อเงื่อน แล้วผูกเงื่อนให้ครบสามเงื่อนโอ้ย คนที่สามขี่ม้าส่งเงินไปรับเพื่อนสองคนกลับที่ จุดกำหนดจุดเวลาโอ้สุดยอดเลยนะครับ
โอ้แต่ละฐานเรียกว่าต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งของร่างกาย ความทักษะความสามารถนะครับ
ใช้ทำเวลาดีที่สุดในผู้สาม
แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
เราจะแข่งขันขนาดไหนแต่ว่าเราก็ต้องรู้เรื่องความปลอดภัยแต่ไม่ต้องห่วงครับ เรามีสตาฟเรามีหัวหน้าคณะกรรมการและกรรมการ
ครับ
ที่อยู่ตามแต่ละฐานนะครับ
ใครเป็นอะไรสะกิดคนใส่เสื้อสีฟ้าได้เลยนะครับ
เขาเรียกว่าไปเข็นข้างหลัง
การกู้ภัยต่างๆนะครับ พยานไทยนะครับ และกองกำกับการกู้ภัยทีนะครับจากสถานีดับเพลิงกู้ภัยหัวหมากนะครับ เตรียม ขอ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เริ่มแล้วครับจากการแต่ง พี พี อี เอส ซี พี นะครับมีเป้าหมายให้นักดับเพลิงมีความรวดเร็วในการแต่งเนื้อแต่งตัวเรื่องของ พี พี อี เป็นขั้นตอนของการปฏิบัตินะครับ ในการที่จะออกเหตุนะครับ พี พี เอส ซี ในส่วนสำคัญนะครับนักกีฬาต้องแต่งชุด นะครับ พี พี เอส ซี ให้เรียบร้อยพร้อมทั้งโหลดอากาศนะครับพร้อมทั้งโหลดอากาศ นะครับ ในการตีต่อได้นะครับ กิจการเราคงที่นะครับเอาเวลาเป็นสโลแกนไว้นะครับว่า ผู้ปฏิบัติหรือนักกีฬาเสร็จเรียบร้อยจาก เป็นเรื่องของธงสีเขียวขึ้นจึงจะสามารถไปต่อในขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ไป ไปเรียบร้อยนะครับ ความมาสู่ขั้นตอน ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปครับ สถานีดับเพลิงไป ไประยะทางยี่สิบเมตรไปให้สุดนะครับไปให้สุด เรียบร้อย เรียบร้อยจากนี้กาว่าจะ ตามหลังไป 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 คนของกลวยอยู่ตรงนู้นแล้วก็ดูสี สีเขียวขึ้น นะครับ ตามการว่ากันนะครับ ไปตามเวลา ไหนอยากเห็นนะเอาลากเลย ลากไปครับโอเคครับไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนมีการติดด้วยครับ นะครับอากาศมีการติดกฎหมายเรียบร้อยนะครับ มาถึงด้วย พยายามไม่ต้องถึงด้วย
ที่เจ็ดที่ฐานเลยครับคุณรองครับฐานที่เจ็ดนี่เป็นการแข่งขัน ทีมกู้ภัยประกอบอะไรโอ้โหฐานนี้
โอ้ยมันเลย
ฐานนี้มัน
มันมันมัน
ฐานนี้มันครับนะ เชียร์สนุกทุกปี และปีนี้ยิ่งจะสนุกขึ้นไปนะครับเพราะว่านอกจากถ้วยรางวัลแล้วนะครับเรายังมีเงินรางวัลอัดฉีดด้วยนะครับสำหรับปีนี้ ก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานนะเป็นมาตรฐานของการแข่งขันกีฬานักดับเพลิงซึ่งเรียกว่าทั่วโลกนะครับทั่วโลกเนี่ยมีการแข่งขันนะครับของประเทศไทยเรานะครับท่านปลัดแล้วก็ที่สำคัญครับท่านผู้อำนวยการสำนักของเรานะครับ แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการสำนักของเราที่ ให้ เกิดการแข่งขันกีฬา นักดับเพลิง ในวันนี้นะครับและก็มีทุกๆปีนะครับเราจะเจอกันปีละหนึ่งครั้งใช่ไหมครับคุณรอง
ใช่ครับใช่ครับผมเราห่างหายกันมาประมาณสองสามปีเนื่องจากว่าเราติดภารกิจยิ่งใหญ่หลายๆเรื่อง
ครับ
มันไม่สามารถทำแข่งขันได้เราเริ่มปีนี้ปีหกแปดนี่แหละนะครับปีศักราชใหม่ที่เราต้องเอานักกีฬาที่หลังจากไปต่อสู้กับภัยพิบัติต่างๆวันนี้วันนี้
สังเกตนะครับพิธีกรภาคสนามเนี่ยปกติจะเดินนะครับ
วันนี้
ทีนี้นั่งแข่งกันเลยครับ
วันนี้ถูกจำกัดสิทธิ์ครับท่านเดิน เนื่องจากพิธีกรบางท่านป่วยครับ ต้องอยู่ใกล้รถพยาบาลที่สุด ฐานไหนชอบ
ตัวได้ตามฐาน
ครับผม
แข่งขันของตัวเองได้เลยนะครับ
ครับ
ณเวลานี้นะครับ
ในแต่ละกองในแต่ละกองเรามีทั้งหมดหกเจ็ดกองนี่นะจะมีส่งนักกีฬาในกองส่งมาเข้าแข่งขันกันในนามกองและก็ในนามของสถานี กองไหนได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะเริ่มทำการแข่งขันกันได้เลยนะ
ครับแต่ตอนนี้ต้องไปรายงานตัวก่อนนะครับคุณหลอครับ
ต้องไปรายงานทุก
ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบเลยนะสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็นักกีฬา
ครับ
ทุกๆฐานเลยนะครับฐานสุดท้ายเนี่ย
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธ